รีวิว ผ้าเบรกให้ฟังเลยดีกว่าไหม หรือในโอ้โหเลี้ยวอยู่เกียร์3เลยดีไม่ดับ ผ้าเบรกเนี่ยต้องบอกตามตรงเลยนะว่าตั้งแต่เปลี่ยนมาคนละ feel กับผ้าเบรกเดิมเลย ผ้าเบรกเดิมดีนะแต่ ต้องเข้าใจว่าผ้าเบรกเดิมเนี่ยมันไม่ได้ทนความร้อนสู้พวกผ้าเบรกแต่งแบบนี้ไม่ได้นะครับพวก Brembo Benta อะไรพวกนี้นะครับนี่ผมกล่าวหลายแบรนด์ให้เลย ก็สำหรับเบนต้าเนี่ยเป็นแบรนด์ ของ อิตาลีเหมือนกันนะครับเป็นแบรนด์ในสัญชาติเดียวกัน นะครับแต่ไม่ได้เป็นแบรนด์เกี่ยวข้องกันกับแบรนด์ชื่อคล้ายๆกันนะอันนี้บอกไว้ก่อน จากที่ได้หาข้อมูลมา ก็สำหรับผ้าเบรกเนี่ย เวลาใช้งานนะครับ ในช่วงความเร็วที่เยอะๆเนี่ย ผ้าเบรกเนี่ย มันสามารถกดแล้วเอาอยู่ได้มากกว่าผ้าเบรกเดิมนะครับ ซึ่งผ้าเบรกเดิมเนี่ยผมพูดตามตรงว่า มันยังมีอาการที่ไม่ได้ดูดจับ กับ จานเบรกเยอะพอสมควรนะ แต่สำหรับผ้าเบรกของตัวเบนต้าเนี่ยตัว Sinter นะครับเป็น Sinter Road นะครับ Sinter Road เนี่ยมันจะ ค่อนข้างที่จะ มีความร้อนที่เร็วกว่า Sinter นะครับเพราะว่า มันจะมี Sinter อีกแบบหนึ่งนะครับคือ Sinter ที่สำหรับใช้ในสนาม ซึ่ง ต้องเข้าใจว่าถ้าเกิดเราเอา Sinter สนามมาใช้เนี่ยเวลาเราขี่อย่างเงี้ยนะครับเราก็ต้อง warm เบรกบ่อยๆด้วยการ กำเบรกกำเบรกนะครับกำคลายกำคลายบ่อยๆ ซึ่งมันก็ทำให้ เราเนี่ยก็เสียเวลานะแต่ถ้าเป็น Sinter Road ก็คือ เราไม่ต้องกำเบรกบ่อยก็ได้นะครับกำเบรกสัก 2-3 รอบให้มันทำงานเนี่ย นะครับ เราก็ขับต่อได้สบายๆเลยนะ ผมว่ามันก็ดีกว่า ใช้เบรกพวก Sinter ที่มันเป็น Sinter สนามอ่ะมันดีจริงแหละแต่มันก็ต้องให้ความร้อนมันถึงด้วยนะมันถึงจะเบรกอยู่ อีกอย่างพวกเบนต้าก็มีจานเบรกเซรามิกที่สำหรับใช้ในสนามแข่งนะครับระดับ World Superbike เลย แล้วเหมาะการเอามาใช้บนถนนไหมก็เอาตามตรงก็ไม่ค่อยเหมาะนะส่วนตัวผมว่าก็ไม่เหมาะนะครับแต่สำหรับ Sinter Road เนี่ยที่แน่นอนครับว่ามันเกิดมาเพื่อถนนเนี่ย มันเหมาะมากๆนะครับกับการขี่บนท้องถนนแบบนี้นั่นเอง นะทุกคน มันเบรกอยู่เบรกหนึบใช้ได้เลยแหละ ชิวหน้าหมวกผมไม่ล็อกว่ะ กลัวขับแล้วชิวหน้าเปิดมากเลย ผ้าเบรก Sinter ผมว่าส่วนตัวผมนะ จากความคิดเห็นส่วนตัวผมนะ มันสามารถที่จะ trail เบรกได้หน่อยๆ นะครับ เวลาแบบเราจะเข้าโค้งเนี่ย เราก็สามารถมีกดเบรกได้นะครับ กดเบรกช่วยได้ แบบไม่ได้กดหนักนะ กดแบบไล่ๆน้ำหนักได้นะครับ ซึ่งถ้าเป็นผ้าเบรก เดิมๆหรือว่าผ้าเบรกทั่วไปเนี่ย มันผมว่าถ้าให้ trail เบรกเนี่ยมันก็ อันน่าจะมีอาการออกเยอะนะครับ แต่ส่วนตัวเนี่ยที่ใช้อันนี้อยู่อะ ไม่มีอาการเลย เบรกแบบเบรกหนึบมากเลยดูดิ เอาไฟเขียวพอดี โอ้ยจะใช้เบรกเลยไหมล่ะ <laughs> ตอนแรกผมมีอาการเบรกหลังกดไม่เข้านะ จนผมมาเปลี่ยนผ้าเบรกเนี่ยเพิ่งรู้ว่าอ๋อผ้าเบรกหลัง มันหมดแล้วนะครับ มันใกล้หมดมากๆเลยนะครับ มันก็เลยแบบเวลาเรากดด้านหลังเนี่ย มันเหมือนมันลื่นนะครับ มันกดไม่ค่อยอยู่ นี่ก็คือ เปลี่ยนแล้วก็ดีขึ้นนะครับ ดีขึ้นแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดแน่นอน เนี่ยผมอยากมาถ่ายรูปตรงนี้อยู่นะ เดี๋ยวรอว่างๆก่อนจะมาถ่ายรูป เนี่ยผมกดเบรกหลังโอ้โหเหี้ย เอาอยู่อ่ะ <laughs> กดเบรกหน้าเด็ดกดเบรกหลังแบบ คือผมชอบผ้าเบรก Sinter Road ตรงนี้แหละมันตอบโจทย์สไตล์การขี่ตัวเองอ่ะ นี่ผมกดเบรกหลังอย่างเดียวได้ <laughs> อย่าหาทำนะอันนี้ผมลองให้ดูเฉยๆ ปกติผมไม่ใช่คนขี่แบบนี้ โอ้โห ถ้ายางไม่ดีเบรกไม่หนึบนี่เอาไม่อยู่นะ <laughs> เมื่อกี้ผมเบรกแบบผมเบรกล้อหลังอย่างเดียวเลยนะ ผมเบรกล้อหลังแบบท้ายแบบวุบวับวุบวับเมื่อกี้ ท้ายเป็นงูเลยอ่ะ แต่ที่ผมขี่เนี่ยคือผมรู้อาการเลยว่าตูดเนี่ยมันออกเยอะมากมันส่ายเยอะมากนะครับ <laughs> ตอนนั้นหลอบใช้ประมาณ 1,500 กิโลแล้วโดยประมาณนะ ก็เป็นยางที่ทนและหนึบมากๆเลยนะครับเป็นยางที่แบบเทคโนโลยีมาจากสนามแต่ใช้บนถนนแบบ โคตร work อ่ะ แล้วบวกกับผ้าเบรก Sinter Road ด้วยของเบนต้าคือทำงานร่วมกันโคตรดีเลย แล้วทุกคนจะเห็นได้ว่าเมื่อกี้ พวกอาการหนักๆที่ผมลองใช้แบบว่าเบรกกดเบรกหลังบ้างอะไรบ้างเงี้ย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ